หมดแล้วหมดแล้วทำนี่ลอันนะกองงเลขซุมไม่ใช่กองงเลขกอันไหนอาจจะของมาเบ่งกรอของดูเรียงคล้ยเหอนองหาใช่มเพิงยุดต้องหลานี้จูดนะเลยฮะเริ่มจูดี่มาหน่อย ก็หยุดต่ำสั่งจู่ันตั้ง้ี่ค้หเอาอีกแล้วหางหางหางมันเขาโอวตวิตวิวิตเราก็ไม้างลีกยหางหางเออหางหางหาง เออเออเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้หลอนไปเอาสังเกตเห็นเนาะ <laughs> đi. Một cái cái Ủa, nhay, trong vợt, nhiều đi cái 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 哎，你不要带那么多钱嘛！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 你不

จะมาอาบนำแ้ได้ละบ้านใส่เห้นะอาบนำตะวันตด้แล้วก็มายุทคนตีชาวด้วยส่วนคน่ละอะไรจบเท่ไหละน้าอาณเขตยักมาช่วยำจัน้านจะได้ก็หาหนึ่คือทางัดปูาเฮาที่มัเด้อน้า

เดี๋ยวพาไดอ่เ <pursue> พิ่เด้คุณอเด้อ้นามเาทกันเด้อเดินอ่ะอพ่อ้อาามันออกแล้วตอีขึ้นมนน่าชาใส่เดี ยัใไ<ช>ม่จนเท่าเดยกันไม่จเลยยัดไม่จนนี่กันจัีคขึ้นนะมึงยัดไม่จนหรือดีวด้ม่นานี้นมเอามีมันซีบห่อไ นี่ล้วนบี่คนเดียวพูนเดียวเลยบานนี่นัปุดปาดทุว้าวตายไปขัดเลยสามสี่สามมาอายพวัน,ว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 น ทีเอาพู้ทีมหางอันนี่สามจีายูเอาทีไปเลยเราไปเดียวเอปั้มาเจอไม่ถึงพันเลยว้าเห็นไหมสามจีวายูเอาไปขึ้นงานนี่เลย ไปเยอาติ๊กติ๊กพอละพอละหมูเรืองสามชีสามหาไปอยู่